ป๋อเมื่อคืนนี้ ได้เห็นบางอย่าง เห็นภาพบางอย่าง แล้วก็ได้คุยกับแม่น้องนิดนึง รู้สึกถึงความเจ็บของเขาอะ เรารู้สึกถึงความเจ็บของเขา แล้วเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเรารักเขา เราก็ต้องลดทอนความเจ็บอันนั้นสิ เพราะฉะนั้นดิฉันยอมได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย ทุกคนมองออก ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า สิ่งที่ยายกับลูกชายทำนั้นมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไร สิ่งที่ไอ้ไหลทำ สิ่งที่นางต่ายทำมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไร เราให้กฎหมายที่แม่น้องเรียกร้องการใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ย ให้กฎหมายตรงนั้นดูแลสังคมไปค่ะ
ปาดแม่มันเกื้อนอยู่ในกวนสีมันก็แปดดิแต่ว่า
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ไปไม่ได้เหมือนกับที่อีเถิกเคยมีคนถามว่าทำไมไม่ปกป้องแม่ตัวเองบ้าง อีเถิกบอกว่าเขาห้ามปากใครไม่ได้ แต่ได้เคยห้ามไหมมันเป็นคนละเรื่องกัน คุณดาวนี้บอกว่าเห็นด้วยดูที่มันหยุดไหม เขาไม่หยุดหรอกค่ะ เขาไม่หยุด แต่ป้าคิดว่าตัวป้าเองเนี่ยเหนื่อยที่จะพูด แล้วพอถ้าพูดแล้วเนี่ยคนที่เจ็บกลับกลายเป็นคนที่เรารู้สึกห่วงใยเขา กลับกลายเป็นสาวิตรีที่เจ็บ คนอื่นไม่มีใครเจ็บปวดหรอกกับที่ยายสมควรถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่หยิบมันมาเป็นคอนเทนต์มึงด่าแม่กู กูต้องเล่นงานมัน แต่คนที่เจ็บอยู่ในใจคนที่นั่งร้องไห้ ที่ได้ยินเสียงดิฉันวิพากษ์วิจารณ์แม่เขา คือสาวิตรีค่ะ ดังนั้นเพื่อให้สาวิตรีได้พอมีความสุขบ้างดิฉันจะหยุด ดิฉันมีคอนเทนต์อย่างอื่นอีกมากมายค่ะ ทำได้จริงๆ ไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงคนนี้แม่คนนี้ก็ได้ ปล่อยให้เขาทำไป ปล่อยให้เขาคิดไป ให้เขาพูดไปแล้วกัน แต่อยากจะบอกให้รู้ว่าถ้าดิฉันไม่พูดถึงไม่ใช่ว่าเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ถูกนะคะ ดิฉันไม่เคยเห็นด้วยกับการกระทำของแม่แบบนี้ แม่คนหนึ่งไม่ควรจะ ถ้ามีอะไรจะตำหนิติเตียนลูกตัวเอง ไปหาลูกแล้วก็ไปดุเอาไม้เรียวไปฟาดก้นมัน ไม่ใช่มานั่งฟาดอยู่ในโลกเสมือน ไม่ใช่มานั่งนินทาอยู่แบบนี้ แล้วนินทากลับไปกลับมา เดี๋ยวนินทาคนโต เดี๋ยวนินทาคนรอง เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ ยิ่งทำให้คนเห็นว่าตัวเองนั้น ถ้าลูกมีปัญหาอะไรกัน มันเกิดขึ้นเพราะแม่เป็นไม้หลักปักขี้เลน แต่ดิฉันจะหยุดเพราะเห็นว่าคนที่ เจ็บปวดใจจริงๆกับการวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงคนนี้กลับกลายเป็นคนที่เราห่วงใยเขา เป็นคนที่เราอาทรเขา ไอ้คนที่เอาแม่มากระทำจริงๆมันไม่สนใจหรอก แต่คนของเรากลับเจ็บ ดังนั้น ถ้าหยุดก็คือหยุดเพื่อที่จะเซฟคนของเรา เขาจะได้ไม่เจ็บปวดอย่างน้อยก็เจ็บปวดน้อยลง การกระทำของแม่เขาเจ็บปวดอยู่แล้วยิ่งเรามา ขีดเส้นใต้เน้นให้เห็นว่าสิ่งที่แม่เขาทำมันไม่สมควรเขายิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้ว คนเราถ้าเป็นแม่จะนอกไส้จะในไส้ถ้าเขารับเราเป็นแม่เขายกเราเป็นแม่สิ่งที่แม่ต้องทำคือ ปกป้องลูก ดิฉันจะปกป้องลูกสาวนอกไส้จากความเจ็บปวดตรงนี้ค่ะ ส่วนไอ้ไหลกับนางต่าย ปล่อยไปค่ะดิฉันว่ากรรมเวรกระทำกับเขามากพออยู่แล้ว ไฟริษยาที่มันอยู่ในใจเขาทำลายเขามากพออยู่แล้วค่ะ คุณป๋อเมื่อคืนนี้ ได้เห็นบางอย่างเห็นภาพบางอย่างแล้วก็ได้คุยกับแม่น้องนิดนึงรู้สึกถึงความเจ็บของเขาอะ เรารู้สึกถึงความเจ็บของเขา แล้วเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเรารักเขา เราก็ต้องลดทอนความเจ็บอันนั้นสิ เพราะฉะนั้นดิฉันยอมได้ค่ะไม่เป็นไรเลย เพราะว่าดิฉันว่าพวกเราทุกคนดิฉันจะพูดจะขีดเส้นใต้หรือไม่ขีดเส้นใต้ไอ้ไวรัสนี่ก็ไม่ออกสักทีหนึ่ง ทุกคนมองออกทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า สิ่งที่ยายกับลูกชายทำนั้นมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไร สิ่งที่ไอ้ไหลทำสิ่งที่นางต่ายทำมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรเราให้กฎหมายที่ แม่น้อง เรียกร้องการใช้ สิทธิ์ของตัวเองเนี่ย ให้กฎหมายตรงนั้นดูแลสังคมไปค่ะ กราบนมัสการหลวงน้องนทีพงศ์ค่ะ ออกไปได้สักทีหนึ่ง บางครั้งมันเบื่อนะคะจริงๆ บางทีอย่างบางวันอย่างเมื่อวานเนี้ย เราทั้งเจ็บตาทั้งอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วป๊าก็มีงานเยอะแล้วป๊าเห็นสภาพป๊าบอกเธอคุณไม่ไหวแล้วคุณน่าจะหยุดบ้างนะ คือเวลาที่คนเราเนี่ยนะคะถ้าทำอะไรแล้วเอาใจเข้าไปจับ เขาถึงบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจค่ะ ถ้าเราไม่เอาใจเข้าไปจับนะเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาใจเข้าไปจับเนี่ย มันทุกข์ค่ะ มันรู้สึกทุกข์ใจ คุณวิสาสรีกราบสวัสดีค่ะครู คุณพัชรีพรสวัสดีนะคะ คุณจินดาสวัสดีเช่นกันค่ะ คุณเกตนิพาสวัสดีค่ะ มันความรู้สึกทุกข์ใจเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกเหนื่อยอ่อน และอย่างพอวันนี้เมื่อตั้งแต่เมื่อคืน ได้ยินได้ฟังสิ่งที่บูมพูด ไม่ได้สะทกสะท้อน เพราะว่าคนพวกนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ใช้คำว่าด่า ในขณะที่ดิฉันไม่ได้ด่า แต่คุณน่ะด่าดิฉันกันจริงๆ ทุกคนมีความหยาบคายด้วย แต่ดิฉันกับยายสมควร ดิฉันเคยด่า ครั้งหนึ่ง แล้วก็ยอมรับมาโดยตลอด เป็นความจ้วงจาบหยาบคายที่มีต่อยายสมควร แล้วดิฉันก็สำนึกเสียใจ แต่ที่เหลือดิฉันวิพากษ์วิจารณ์ และดิฉันคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ แต่ทุกคนก็จะเอาไปบิดเบือนว่ามันด่าอย่างนู้น มันด่าอย่างนี้ มันนู่นมันนี่กัน ดิฉันเลยเห็นความ ระดับของจิตใจของแต่ละคนที่พูดถึงเรื่องนี้แบบนี้ คนจิตใจต่ำ ก็จะมองได้แต่เรื่องต่ำๆ ไม่สามารถจะมองเรื่องอะไรที่สูงกว่านั้นได้ ตัวเองมีสิทธิ์ด่า มีสิทธิ์วิจารณ์ มีสิทธิ์พูดถึง แต่ถ้าดิฉันพูดถึงใครกลายเป็นดิฉันด่า พูดถึงไม่ได้เลย